พัทธิราอักษรนะคะ ปัจจุบันเป็นเจ้าของร้าน twenty-one Septable ค่ะ ความฝันของเชฟทุกคนอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องอยากมีร้านอาหารเป็นของตัวเอง และฟ้าก็เลยมีแรงบันดาลใจที่จะทำร้านนี้ขึ้นมา โดยมีคอนเซปต์ว่าอยากทำอาหารไปพร้อมกับคนทาน ให้เขาได้เห็นและได้ซึมซับกับสิ่งที่ฟ้าทำค่ะ
เริ่มจากคุณฟ้าเลยครับ หาที่ทำครัวกันก็เลย search Google หาครัวที่ดีที่สุดในประเทศ ก็ขึ้นร้านนี้มาเลยครับว่าเป็นครัวที่ดีที่สุดเทียบกับฟ้าก็เลยตัดสินใจเลือกร้านนี้ครับ ต้องยอมรับว่า GOODWORK Kitchen ใส่ใจลูกค้ามาก แล้วก็คือบริการดีตั้งแต่ทักไปมาส่งของมาประกอบมาติดตั้ง แม้กระทั่งมีปัญหาเล็กน้อยๆก็คือ support เราสองคนตลอดเลยครับ จนถึงวันนี้ก็ยังมีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาได้ตลอด ดีมากเลยครับตอบโจทย์เราสองคนมากอย่างที่บอกว่าบริการดี แล้วก็ติดตั้งดีงานดีงานเนี้ยบถือว่าโอเคมากๆเลยครับ ขอฝากร้าน twenty-one Chef Table ด้วยนะคะ เป็นอาหารสไตล์ Fine Dining ส่วนที่อยู่ก็คืออยู่บริเวณซอยพาราดิโซครับ ขับเข้ามาสักประมาณ ห้าร้อย เมตร ซ้ายมือครับ ตรงข้ามเลือดหมูแม่ประยูรก็จะเจอร้านเราครับ